สวัสดีเพื่อนๆ YouTube และเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับรถ honda เทน่า นะครับ แปลงวิบากเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเรามาดู รอบๆของรถกันนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ ด้านนอกก็จะมีการ ใช้เฟรมนะครับ แปลงเฟรมใหม่ แล้วก็มีเบาะ เอฟ อาร์ ซี นะครับ ถังน้ำมัน คร่าวๆนะครับ สเปคล้อนะครับก็จะเป็นคาเมลมอเตอร์ครอส แปดสิบทับร้อยขอบสิบสี่นะครับ มีดิสเบรกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีรอยตัดต่อของสวิงอาร์มนะครับ เพื่อจะทำให้ รบ สวิงอาร์มเพิ่มยาวขึ้นนะครับ มีปั๊มเบรกหลัง สเปคล้อด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น ยางคาเมล ขอบสองห้า สองจุดสองห้า ขอบสิบเจ็ดนะครับ รอบๆก็จะประมาณนี้นะครับ มีติดเสริม เข้ามานิดหน่อยเป็นไฟเลี้ยวของ รถ Honda นะครับเดิมๆ สิ่งที่ผมตกใจของรถคันนี้นะครับ ก็คือว่า คาบูนะครับ เอ่อ ลีดคอบู เขาก็ตัดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะตัดทำไมนะครับ ตัดแล้วก็ ใช้ท่อนะครับ ใช้ท่อลำเลียงเชื้อเพลิงใหม่นะครับ คอลีดนะครับ <laughs> เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ดูแล้วก็คล้ายกับท่อน้ำนะครับ โอเค เรามาดูคาบูกันก่อนที่เราจะทำการแก้ไขนะครับ คาบูเนี่ยผมแปลกใจตรงที่ เอ่อมันเป็นคาบูเว็บนะครับ แล้วก็ สายนี้มันแทนที่จะเป็นสาย เช็คอากาศนะครับ อะไรประมาณนั้น แต่ว่าผมเห็นเขาจะเอ่อเอาใส่เอาสายน้ำมันนะครับ มาเสียบตรงนี้เลยนะครับ แต่ ลำเลียงน้ำมันทางนี้นะครับ ปกติมันต้องผ่านทางนี้นะครับ แล้วก็มีนุชน็อตอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะครับ ผมก็งงอยู่เหมือนกัน แล้วก็ตัดแบบนี้นะครับ ใช้คาบู เว็บนะครับ สงสัยเขาจะทำให้ รถประหยัดน้ำมัน นะครับ ตามที่ผมคิดนะครับ โอเคเรามาดู ท่อไอเสียนะครับโคตรโหด บิดแบบนี้เลยนะครับ ท่อไอเสียบิดมากเลยนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับแต่ว่า อ่า ท่อเนี่ยก็สวยงามดีนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ใยแก้วนะครับ ลด ลดเสียงดัง ที่มันหลุดออก มาจาก ท่อด้านในนะครับ โอเคจะประมาณนี้นะครับ ปลายท่อรูเนาะเร็วเล็กนิดเดียวเองนะครับ มันก็คงจะระบายควันทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเค รอบๆก็จะประมาณนี้นะครับ รถเทน่าแปลงวิบากนะครับ เป็นรถวิบากนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้ ขี่เข้าไร่เข้าสวนเข้าทุ่งนากระโดดโฉงเฉงไป อ ทอดแห หาปลานะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับรถวิบาก สุดฮอต เทน่าแปลงวิบากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำการซ่อมเสร็จแล้วผมจะมา รีวิวคลิปเสียงให้ดูนะครับโอเคเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณกับการ รับชมนะครับขอบคุณครับ